นนท์เดอะซีรีส์
ข้าก็มีวิชาพอตัว พวกเองเป็นห่วงตัวเองเถอะ ประตูนรกมันมีเวลาเปิดปิดของมัน ที่พวกเองกำลังจะทำคือการแหกกฎ เองรู้ดีว่ามันไม่ใช่ที่ของคนเป็น และที่สำคัญ อย่าให้นรกรู้เด็ดขาดว่าเองลักลอบเข้าไป
ข้ารู้แล้ว
ข้าขอเวลาเตรียมตัวก่อน พร้อมแล้วจะออกเดินทาง
เมื่อพ้นออกจากเขตป่าต้องสาป นนท์กับเจ้าเอี้ยงและวาดจันทร์ ก็มาถึงปากทางเข้าถ้ำตามคำบอกของท่านพราหมณ์ที่ว่ามันมีประตูนรกซ่อนอยู่ ภายในถ้ำอันเงียบสงัด ได้ยินเพียงเสียงฝีเท้า ยิ่งเดินลึกเข้ามามากขึ้นเท่าไหร่ แสงรอบกายก็ยิ่งริบหรี่ลงจนแทบมองไม่เห็นทางเบื้องหน้า ทั้งสามมุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆจนเมื่อมาถึงโถงขนาดใหญ่ที่สุดทางเดิน วาดจันทร์ก็ขนลุกซู่ขึ้นมาดื้อๆทันทีที่สัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือก และบรรยากาศที่แปลกพิกล เสียงกระซิบดังแว่วมารอบกายทำเอาใจวิว หากเป็นคนที่จิตไม่นิ่งหรือสมาธิไม่มากพอคงสติกระเจิงไปแล้วเป็นแน่ นนเดินมายังหน้าแท่นหินขนาดใหญ่ ที่มีแผ่นยันมากมายติดอยู่ มีสายสิญจน์เก่าๆขึงรอบเอาไว้ ตรงนี้แหละประตูนรก
นึกไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นยังไง
ข้าไม่ว่านะถ้าเองจะเปลี่ยนใจ
ข้าไม่มีทางทิ้งเจ้าเด็ดขาด
พูดไม่พอ เจ้าเอี้ยงยังบินมาเกาะไหล่นนไม่ห่างไปไหน นนจุดเทียนล้อมแท่นหินไว้9 เล่ม ก่อนจะแกะแผ่นยันที่ใช้ผนึกออกจนหมด แล้วขึ้นไปนั่งเริ่มบริกรรมคาถา ตามที่ท่านพราหมณ์เคยบอกไว้ การเปิดประตูนรกนั้นอันตรายมาก วาดจันได้ขึงสายสิญจน์ล้อมแท่นหินนี้ไว้อีกชั้น เพื่อกันพวกอสุรกายจากนรกหลุดรอดขึ้นมา ทั้งสองถูกดึงให้จมดิ่งสู่ใต้พิภพ ร่วงหล่นลอยเคว้งกลางความเวิ้งว้างไร้ที่สิ้นสุด ก่อนร่างจะตกลงมากระแทกพื้น เสียงกรีดร้องของวิญญาณนับพัน ดังคลอเคลียอยู่รอบหู นนท์ค่อยๆยันกายลุกขึ้นมองภาพเบื้องหน้า ผืนฟ้าเป็นสีแดงเพลิง ถูกปกคลุมไปด้วยมวลหมอกสีดำที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา มีลมพัดกันโชกราวกับพายุที่พัดผ่านทุกสิ่ง พื้นดินแตกระแหงเป็นรอยลึก จนเห็นเปลวเพลิงคู่ใต้รอยแยก พร้อมเสียงกรีดร้องทุกข์ทรมาน ที่ดังบาดลึกเข้ามาในจิตใจ ต้นไม้ที่ขึ้นประปรายอยู่รอบกาย แห้งตายท่ามกลางเศษซากปรักหักพัง ไม่มีคำใดจะพรรณนาถึงความสิ้นหวังนี้ จากสถานที่ที่ถูกเรียกว่านรก
นี่นะเหรอเรียกว่านรก สยอง
เท่าที่รู้ ที่นี่เรียกว่าแดนคนตาย อยู่ระหว่างโลกคนเป็น มีแต่พวกอสุรกายบาปหนักไม่ได้ผุดได้เกิดอยู่ที่นี่ ส่วนขุมนรกที่ใช้ลงโทษทรมานผู้คนอยู่ลึกลงไปอีก
ถ้าไม่ใช่เพื่อนเจ้าข้าไม่ยอมมาที่แบบนี้แน่ แก
นนท์พยายามรวบรวมสมาธิ เพื่อประคองสติตนไว้ให้มั่น เพราะที่แห่งนี้ มันพร้อมจะกลืนกินจิตใจผู้ใดก็ตามที่อ่อนแอ หากพลาดแม้เพียงเสี้ยววินาที วิญญาณของพวกเขาอาจหลงทาง และถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดกาล เขาไม่รู้ว่าพ่อของตนอยู่ที่ใด นนท์ทำได้เพียงกวาดสายตามองไปรอบตัวในทุกย่างก้าว ด้วยใจที่ร้อนรนขึ้นเรื่อยๆ เสียงโหยหวนแว่วมาเป็นระยะ เกิดความคิดมากมายพรั่งพรูเข้ามาในหัว ความหวังในการช่วยผู้เป็นพ่อ และความกลัวที่เผลอคิดไปว่าตนจะไม่สามารถทำอะไรได้ ไอ้นนท์ พ่อ เมื่อหันไปเห็นอาจารย์คม นนท์ก็รีบวิ่งเข้าไปหาและโผล่เข้ากอดด้วยความดีใจทันที ฉันมาแล้วพ่อ เอ็งต้องตาย ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเอ็งมันต้องตาย อ้อมกอดที่รัดแน่นขึ้น ทำให้นนท์รีบสะบัดตัวออก และเห็นว่าคนที่กอดเมื่อครู่ ไม่ใช่อาจารย์คม ใบหน้าไร้เนื้อหนังเห็นเพียงกระดูก กำลังยืนหัวเราะร่า นนท์เห็นเพื่อนๆค่อยๆโผล่ขึ้นมาทีละคน ทั้งแพรทั้งแก่นแก้ววาดจันทร์และภูผา ทุกคนอยู่ในสภาพเนื้อเปื่อยยุ่ย จ้องมองมาที่เขาด้วยแววตาโกรธเกรี้ยว เหมือนกำลังกล่าวโทษนนท์ ความหวาดกลัวและสับสนผุดขึ้นมาในจิตใจ เป็นครั้งแรกที่นนท์ทำอะไรไม่ถูก
เจ้ามนุษย์
นนท์หายใจเฮือกใหญ่เมื่อได้สติกลับมา
ได้ยินข้าแล้วใช่ไหม
ข้าเป็นอะไรไป พ่อ ทุกคน
ไม่มีใครทั้งนั้นแหละอยู่ๆเจ้าก็ทรุดไปเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยิน ทำใจให้นิ่งตั้งสติไว้ รู้ไหมว่าตัวเจ้าเกือบหยุดหายใจไปแล้วอะ
ข้าเห็น ข้าทำให้ทุกคนตาย นนท์ที่ตกอยู่ในความสับสนพูดขึ้น สิ่งที่เห็นเมื่อครู่มันดูจริงจนเขาใจหาย และกลัวว่ามันจะเกิดขึ้น
แล้วเจ้าเห็นข้าตายแล้วเหรอมองหน้าข้า ทุกคนยังปลอดภัยดีเจ้าไม่ต้องกังวลข้าเชื่อว่าพวกนั้นก็กำลังเอาใจช่วยเจ้าอยู่
ไม่ได้เสียงเจ้าเอี้ยงเรียกสติ สิ่งที่เขาเผชิญและฝ่าฟันมาทั้งหมดคงไม่มีความหมาย นนท์อาจมาทิ้งชีวิตไว้กลางแดนนรกนี้ โดยไม่แม้แต่จะได้พบพ่อของตนอีกครั้ง ขอบใจที่อยู่ข้างข้า
แน่นอนอยู่แล้วสิ
นนท์ก้าวต่อไป โดยมีเจ้าเอี้ยงอยู่ข้างกาย ท่ามกลางซากปรักหักพัง เขาเห็นเงาดำรูปร่างบิดเบี้ยวหลายตน ซ่อนตัวอยู่ตามซอกหลืบ บ้างก็อยู่ใต้เศษซาก บ้างก็แอบอยู่หลังต้นไม้ ทำเพียงจ้องมองมา
เหมือนพวกมันกำลังกลัว
สิ้นคำลมพายุที่เคยพัดโหมกระหน่ำตลอดเส้นทางก็ดับวูบลงกระทันหัน ทุกสรรพสิ่งตกอยู่ในความเงียบงัน มวลหมอกดำทมิฬก่อตัวขึ้นเบื้องหน้า ปรากฏร่างของอาจารย์คมก้าวออกมา ใบหน้าซีกหนึ่งเน่าเละ แววตาที่จ้องมองมานาน ดูไม่ใช่อาจารย์คม คนที่เคยรู้จักเลยแม้แต่น้อย เอ็งตามหาพ่ออยู่เหรอ ลูกข้า
หยุด ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังโกรธกำลังร้อนใจ แต่เจ้าต้องตั้งสติให้มากกว่านี้
เอ็งก็ได้ยินว่ามันทำอะไรกับพ่อข้า
ข้าได้ยินแล้วข้าก็เห็นด้วยว่าเจ้ากำลังเสียท่า